สรุปข่าว กิจกรรมเทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ 17-21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้จัดให้มีการประชุมสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี 2564 พร้อมทั้งนายอังกุลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้แถลงนโยบาย ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่ จากเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัย เหตุเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เวลาประมาณ 17:40 น.ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนของประชาชน จำนวน 2 หลังได้แก่ 1. บ้านนายประเสริฐเรียนคำ บ้านเลขที่ 198/3 หมู่ที่ 6 และ 2. บ้านนางสาวมาริกาเกิดมูล บ้านเลขที่ 144 หมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด เทศบาลตำบลแม่ระมาดได้เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์เคาะประตูบ้าน เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 ณ ห้องประชุมชั้น 5 อาคารบริการปฐมภูมิและองค์รวม โรงพยาบาลแม่ระมาด นายสุวัฒน์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ลงพื้นที่สำรวจ ระบบสาธารณูปโภค ระบบบริการสาธารณะ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่ประชาชน ในสิ่งอุปโภคที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด เทศบาลตำบลแม่ระมาดได้จัดทำโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปี 2564 โดยมีกำหนดการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ในวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคม ณ โรงเรียนบ้านห้วยนกแล และบ้านสทอาทิตย์คำจันทร์ ชุมชนนกแลหมู่ที่ 2 วันอังคารที่ 18 พฤษภาคม ชุมชนดอนมูล ณ หน้าศูนย์อสม.หมู่ที่ 3 วันพุธที่ 19 พฤษภาคม ชุมชนศรีบุญเรือง ณ วัดศรีบุญเรืองหมู่ที่ 4 และชุมชนบ้านโฮง ณ ศาลา SML หมู่ที่ 5 วันพฤหัสบดีที่ 20 พฤษภาคม ชุมชนสันเก้ากอม ณ ตลาดชุมชนสันเก้ากอมหมู่ที่ 6 และชุมชนดอนแก้ว ณ บ้านรองสุวัสสุรินตะ หมู่ที่ 6 และในวันศุกร์ที่ 11 พฤษภาคม ฉีดตามวัด และโรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดได้ดำเนินการประชุมสรุปติดตามงาน และมอบนโยบายให้แก่หัวหน้ากอง ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป นายธนงศักดิ์แซ่อึ้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด พร้อมทางคณะกรรมการตรวจรับงาน ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้า โครงการก่อสร้างพนังกันตลิ่ง ชุมชนบ้านห้องหมู่ที่ 5 ตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากกองช่างดำเนินการซ่อมแซมถนนชุมชนสันเก้ากอหมู่ที่ 6 พร้อมทั้งซ่อมแซมสายไฟฟ้าใต้ดิน และสำรวจพื้นที่เพื่อดำเนินการสร้างรางระบายน้ำสะพานใหม่หมู่ที่ 2 ตำบลแม่ระมาด เทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ตั้งจุดตรวจคัดกรองสำหรับผู้เข้าออกตลาดสดเทศบาล โดยใช้เครื่องวัดอุณหภูมิทางหน้าผาก ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งเป็นวิธีการใช้ตรวจหาอาการเบื้องต้นของโรคโควิด -19 พร้อมทั้งให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชน สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ก่อนเข้ามายังตลาดสดเทศบาลตำบลแม่ระมาด งานประชาสัมพันธ์สำนักปลัดเทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ดำเนินการซ่อมแซมระบบเสียงตามสายบริเวณชุมชนบ้านห้องหมู่ที่ 5 ชุมชนดอนแก้ว และชุมชนสันเก้ากองหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดเทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ดำเนินการฉีดล้างทำความสะอาดตลาดสด ฉีดล้างถนนหมู่ที่ 2 ส่งน้ำอุปโภคบริโภควัดดอนมูลหมู่ที่ 3 และบ้านของชาวบ้านหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก